เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดีแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติเข้ามาทักทายพูดคุยกัน หลายท่านส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย หลายท่าน เข้ามาสอบถามแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องรวมทั้งคุณลุงคุณป้า ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดเข้ามาทักทายเยอะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาสอบถามนะครับ ว่าเออเฮ้ยครูโด่งช่วยดูเหรียญนี้หน่อยเป็นยังไงเหรียญแบบนี้ลักษณะนี้อะไรแบบนี้ก็ ยินดียินดีนะครับ ยินดีอย่างสูง ที่เข้ามาสอบถามนะครับ แต่ก็ขอนิดนึงบางทีเราอาจจะตอบช้าไปก็อย่าโกรธเคืองกันเนาะทำความเข้าใจนะครับ ของครูโด่งก็ทำงานประจำอยู่ ก็ใกล้ปลดเกษียณแล้วล่ะ แล้วก็ถ้า เรา หยุดเมื่อไหร่ก็อาจจะไปตั้งขายเหรียญแผงอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าปัจจุบันยังไม่ได้ทำในคลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญสิบ บาท โดยเฉพาะเหรียญสิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็มีคำถามที่เพื่อนๆพี่น้องสอบถามมานะครับว่าครูโด่งเหรียญสิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่ราคา เทียบเท่าหรือใกล้เคียงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีไหม บางทีก็โอ้โหแพงกว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ด้วยซ้ำไปสำหรับเหรียญ สิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็เข้ามาสอบถามเยอะนะครับ แล้วก็ไปดูคลิปช่องโน้นช่องนี้มาบ้าง เขาบอกว่าให้หาตามระบบเอ่อ เผื่อเจออะไรพวกนี้ ก็เข้ามาสอบถามนะครับ ตอบคำถามเหรียญสิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ผลิตออกมาหลายสิบหลายร้อยล้านเหรียญ หลายสิบล้านเหรียญนั่นแหละ สำหรับปี สองพันห้าร้อยสาม สิบแปด สามสิบแปด นะครับ เหรียญสิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด การผลิตนะครับเนี่ยมีสองสีด้านนอกก็จะเป็นคิวโปนิกเกิลด้านในก็จะเป็นอลูมิเนียมบอนเห็นไหมครับนี่สองสีนี่ เหรียญสิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เหรียญที่มีราคาสูงนะครับแต่ครูโด่งก็ไม่ confirm ว่าจะเทียบเท่าปีสามสามหรือไม่ ถามว่ามีไหมมีนะครับนั่นก็คือเหรียญสิบ บาทที่ผลิตมาจากเนื้อทองคำเนื้อทองคำนะครับเน้นย้ำเนื้อทองคำหลายคนไม่รู้ ว่าเออเฮ้ยก็มีคนบอกว่าผลิตจากเนื้อทองคำให้ไปดูในระบบหมุนเวียนเผื่อเจอ ครูโด่งบอกได้เลยนะครับ เหรียญเนื้อทองคำไม่มีในระบบหมุนเวียน ไม่มีในระบบหมุนเวียนนะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ Make to the Order ก็คือมีการสั่งทำสั่งสร้าง สมัยก่อนก็อาจจะไม่ค่อยเข้มงวดหรือ อาจจะทำขึ้นมาเพื่อผลิตขึ้นมาเพื่อเขาเรียกว่าจ่ายแลกให้กับบุคคลสำคัญสำหรับเหรียญเนื้อทองคำนะครับแต่ถามว่ามีผลิตไหมมี แต่ในระบบหมุนเวียนไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาทำไมสูงก็ลองลองนึกภาพนะครับ ทองตอนนี้ก็ ห้าหมื่นจะหกหมื่นแล้วเราก็มีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นอีกเพราะว่าทั่วโลกก็เกิดเขาเรียกว่ามีปัญหาแต่ละประเทศนะครับ มีแนวโน้มสูงขึ้นอีก เหรียญเนื้อทองคำ สมัยก่อนตอนทำไปก็คงก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ตอนนี้ก็คงขึ้นไปหลักแสนหลายแสนแล้วล่ะ ก็ลองลองดูนะครับแต่ปีสามแปดครูโด่งยืนยันว่าไม่มีในระบบแน่นอนที่เป็นเนื้อทองคำ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ